สำหรับ tutorial นี้เราจะทำการติดตั้ง MySQL Database Server และทำการสร้าง User เพื่อใช้งานใน Database ตัวนี้ และหลังจากนั้นเราจะทำการติดตั้งตัว phpMyAdmin มาใช้งานตัว Database ซึ่ง Stack ที่เราใช้ก็คือ LAMP Stack ซึ่งมันก็คือตัวของ Linux Apache MySQL แล้วก็ พี เอช พี เริ่มแรกนะครับผมจะใช้ตัวของ Alma Linux รันบนตัวของ VirtualBox นะครับ แล้วทำการล็อกอินเข้าไป ต่อมาก็ทำการเช็ค Network ต่อมาจะเป็นการใช้คำสั่งในการเช็คตัว เอช ที ที พี Service เช็คดูว่า Service ตัวนี้มัน Active อยู่หรือเปล่า ซึ่งในตัว Image ที่ใช้อยู่เนี่ย ได้ทำการลงตัวของ Web Service เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงก็สามารถลงได้ตามตัว command ตัวนี้ได้ง่ายๆ ตรงส่วนนี้ผมก็เลยเช็คอีกทีว่าตัวของ localhost มันทำงานได้ปกติหรือเปล่า จะสังเกตว่าตัว localhost ทำงานได้ตามปกตินะครับ ในขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการลงตัวของ พี เอช พี ซึ่งระหว่างนี้ผมจะทำการอัปเดตพวกแพ็กเกจก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเช็คเวอร์ชันของ พี เอช พี ซึ่งจะสังเกตได้ว่า พี เอช พี ในเครื่องนี้ยังไม่ถูกติดตั้ง เพราะฉะนั้นผมก็จะทำการ install ตัว พี เอช พี มันมีวิธีลงได้หลายวิธีนะครับ โดย default เวลาลง พี เอช พี เนี่ยมันจะลงเข้าไปใน repository ที่เป็น default ของตัวเครื่อง ซึ่งมันก็คือตัว AppStream อีกวิธีหนึ่งก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตัว third party ที่เป็น repository ตัวอื่นมาใช้งานได้ เช่นพวกตัวของ Remi แล้วถ้าถามว่าทำไมต้องใช้ตัว repository ตัวอื่นแทนตัว default เพราะในบางกรณีเราอยากที่จะใช้ตัว package ที่มันมีเวอร์ชันที่ใหม่กว่า ซึ่งตัว default มันไม่ support งั้นเราจะต้องใช้ตัวอื่นให้มันมา support ในส่วนนี้ แต่ว่าในกรณีนี้เราใช้ พี เอช พี แปดจุดศูนย์ ซึ่งก็ใช้ตัว default ได้นะครับ ไม่มีปัญหา ในส่วนนี้ผมใช้คำสั่งในการดู module list ของ พี เอช พี นะครับ ว่ามี พี เอช พี ตัวไหนที่สามารถใช้งานได้ในส่วนของ repository ตัวนี้ หลังจากดูเรียบร้อยผมจะทำการ reset แล้วก็ทำการ enable ตัว พี เอช พี ที่ต้องการใช้งาน เพื่อให้มันเติมเข้าไปใน dependency ของตัว config และทำการ install config พี เอช พี ตัวนั้น หลังจากติดตั้งเสร็จก็ทำการดู module list พี เอช พี อีกรอบหนึ่ง ก็จะเห็นว่าตัวของ แปดจุดศูนย์ มีการ enable เรียบร้อย ต่อไปก็ restart web service เพื่อให้มันใช้งาน พี เอช พี ได้ ขั้นตอนถัดมาก็จะเป็นการ install ตัว MySQL Server พอ install service เสร็จแล้วก็ทำการ start service แล้วก็ enable จากนั้นก็ทำการ check status ว่ามันรันอยู่หรือเปล่า ต่อไปจะเป็นการ config ตัว MySQL โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราต้องทำการ config manual หรือทำการ config ผ่านไฟล์ config เอง แต่ตอนนี้เราจะใช้ตัวของ script ที่มีการ run task ในการ config ให้เรียบร้อย เราเพียงแค่ตอบ yes no ว่าเราจะ config ตามนั้นหรือเปล่า โดยอันแรกแล้วก็กด enter เพื่อทำการ set root password ส่วนอีกสี่ตัวถัดไปเราก็ตอบ yes ให้หมดตาม config ที่มันมีมาให้ ต่อไปก็จะเป็นการ login เข้าไปใน MySQL ผ่าน root user ที่ config ไปเมื่อกี้ ซึ่งต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการสร้าง user แล้วก็ grant สิทธิ์ให้ user ในการทำงาน ซึ่งเราจะทำการ create user เข้าไป แล้วก็ใส่ password ให้ user ตัวนั้น เสร็จแล้วก่อนที่เราจะ grant เนี่ยมันต้องมีตัว database ก่อน ลักษณะการ grant ก็คือมันจะ grant privilege ของตัว database ตัวนั้นให้กับ user คนนั้น งั้นเราจะกลับไปสร้างตัว database ก่อน พอสร้าง database เสร็จแล้วเราถึงจะใช้คำสั่ง grant privilege to user หลังจาก grant privilege ให้ user เรียบร้อย เราก็ต้องทำการ flush privilege ด้วย เพราะว่าหลังจากทำการ change พวก grant เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะยังไม่ apply ที่ server มันจะเก็บไว้ที่ cache ของ server งั้นเราต้องทำการ flush ตัว privilege พวกนี้ให้มัน apply กับ server ทันที หลังจากนั้นก็ทำการ login เข้าไปใน user ที่เราทำการสร้างขึ้นมา แล้วเราดูว่าสิทธิ์ในการใช้งานตัว database เนี่ยมันตรงตามที่เรา grant ให้หรือเปล่า จะสังเกตเห็นได้ว่า user ตัวนี้สามารถที่จะเข้าไปดูได้แค่ database ที่สร้างขึ้นมาใหม่ แต่ไม่สามารถเข้าไปดูพวก user ต่างๆ ได้ เพราะว่าไม่ได้ถูก grant ให้ ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายคือการติดตั้ง phpMyAdmin มันมีวิธีลงอยู่ สอง วิธี ก็คือการลงแบบ manual ซึ่งการลงแบบ manual ต้องไปโหลดไฟล์ zip มาแล้วก็มาทำการ install เอง config ทุกอย่างเอง อีกวิธีหนึ่งคือการโหลดผ่านแพ็กเกจ ซึ่งเจ้าตัว repository default ของ Alma Linux เนี่ยมันไม่ support ตัวแพ็กเกจที่โหลด phpMyAdmin ซึ่งวิธีก็คือเราต้องไปโหลดพวก uh, repository ที่เป็น third party มาใช้แทน ซึ่งในกรณีนี้ผมจะใช้ตัว Remi ผมก็ทำการ install ผ่านลิงก์เว็บตัวนี้เลย Install เสร็จก็ทำการอัปเดตตัว repository ในส่วนนี้ผมจะโชว์ให้เห็นว่าทำไมถึงไม่สามารถลง phpMyAdmin ในตัว repository default ของ Alma Linux ได้นะครับ เพราะมันจะหาไม่เจอนะครับตัว phpMyAdmin มันไม่ support เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตัว third party repository มาใช้แทนนะครับ ก็คือตัวของ Remi repository เราก็ใช้คำสั่ง enable repo เท่ากับ Remi แล้วก็ install ตัว phpMyAdmin แค่นี้มันก็ install ได้แล้ว หลังจาก install เสร็จแล้วผมก็จะเข้าไปทำการ config เพิ่มนิดหน่อยในตัวของ phpMyAdmin ที่เป็น config file ผมจะเปิด config file ขึ้นมาและทำการเพิ่มตัว require or grant เข้าไป ถามว่าตัวนี้ทำอะไรได้ ตัวนี้จะอนุญาตให้ ไอ พี อื่นสามารถ remote เข้ามา access ตัว phpMyAdmin ได้ จากนั้นทำการ restart web service แล้วลองมา test ดูว่า phpMyAdmin สามารถเข้าใช้งานได้ ลองล็อกอินผ่าน user ที่สร้างขึ้นมา จะเห็นว่าสามารถใช้งาน database ตาม privilege ที่ user มี